มันถึงเวลาทำความเพียรของพวกเราแล้ว ตัวเข้ามาตั้งแต่อ่อนแต่ออก แต่ว่า ท่านที่ หลับตาแล้วมันก็ยังมืด ไฟในใจของท่าน ต่อไปต่อไปก็กลายเป็นว่า เป็นพระอรหันต์กันเลยทีเดียว มันเจ็บบอกจะตาย แต่ว่าเพราะมันเจ็บจะตาย
ก็สว่างด้วย พี่น้องจะประคองกันไปให้ถึงฝัน
หนึ่งชีวิต ที่อุทิศให้ทางที่เดิน ขวากน้ำที่ต้องเผชิญ ก็ผ่านมามากมาย หนึ่งชีวิต ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่ว่าไกล โอ้มันจะเท่าไร
ความฝันเหมือนเสรีภาพฉันได้กางปีกบินไปแบบนกพิราบตราบเท่าที่ใจมันยังมีความหวังตราบเท่าที่กายมันยังมีกำลังเส้นทางของข้าลิขิตมันอยู่ที่ลงแรงไม่ใช่แค่วิธีคิดชีวิตที่ของจริงมันยิ่งกว่าละครทุกก้าวทรหดยิ่งกว่านักวิ่งมาราธอนเพราะไม่ได้เกิดมาตายแต่เกิดมาทำทุกสิ่งที่สร้างไว้ให้คนที่เกิดมาจำไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายได้และจะไม่เสียใจในวินาทีที่ใกล้ตายล้มตั้งกี่ครั้งลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่ลุกขึ้นมาพ่ายเจ็บมาเท่าไรไม่เคยเข็ด
นี่ก็เป็นนโยบายใหม่ที่เขาจะให้ใช้ เพราะว่าถ้าเราเช็ดด้านบน เอาชาโคแล้วก็ ชาม ลง
It's my life สู้ด้วยตัวเองให้สำเร็จ till I die ทุกสิ่งมันต้องแลกถึงจะได้มาถ้าเหน็ดเหนื่อยก็ปาดเหงื่อที่มันใกล้ตามีคนบอกทำเพลงมันจนทางชาติจนมาแล้วทั้งชีวิตไม่ควรจะพังพลาดฉันเติบโตมากับสิ่งที่รักและไม่เคยถอดใจให้กับใครที่ทักเคยบอกว่าเพ้อฝันมันอันตรายคนที่ไม่มีฝันนั่นแหละที่อันตรายและนี่คือหนึ่งชีวิต
ที่อุทิศให้ทางที่เดิน น้ำที่ต้องเผชิญ ผ่านมา มากมาย หนึ่งชีวิต
ไม่ให้มันกลับคืนมา
ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่ว่าไกล มันจะเท่าไร คงไม่เกินใจหนึ่งความฝันหนึ่งจุดหมายหนึ่งใจฉันกับหนทางที่แสนไกลยังเดินไหวจะเดินไปได้เจอมากี่ฝนได้ทนมาก็หลายถ้าความตายคือสิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มีจุด
หมายปลายทางคงไม่ถึงถ้าไม่ก้าวเดินโลกใบนี้มันกว้างใหญ่แต่ไม่กว้างเกินใจเราถ้าพร้อมจะไปก็เหยียบคันเร่งเอาให้ล้อเป็นไฟตายเป็นตายฉันจะขอเป็นไฟกลายเป็นไก่แต่ใจไม่ขอเป็นไข่ล้มให้มันล้มอีกสักครั้งจะเป็นไร
แต่ว่ารูดไม่หมดรูดแล้วก็รูดกลับให้น้ำที่อยู่เนี่ยหยด
พร้อมจะปะทะชนะตั้งแต่วิธีคิดพังพรชนะกลัวทั้งที่มันไม่มีพิษแพ้ก็คือแพ้ยอมรับคือสปิริตชีวิตนี้เป็นของเราแล้วใครเล่ามันจะมีสิทธิ์จะไปให้สุดหลุดจากปะทะใดจะไปให้สุดไปให้สุดฟ้าไกลจะไปให้สุดไม่ได้ไปชนะใคร
ยิ้มหน่อยโอเคเจออะไรเปล่า
ชนะใจ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เฉยๆครับ
เฉยๆนะโอเคโอเครู้ เจออะไรไหม รู้สึกไงบ้าง ไม่เจอนะ
ที่ต้องเผชิญ
ไม่เจอไม่มีตัวเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ชีวิต ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่ว่าไกล มันจะเท่าไร หนึ่งชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งจุดหมายหนึ่งใจฉัน คิดให้แสนไกลเดินไหวจะเดินไปได้น้ำที่ต้องเผชิญมาก็หลาย ความตายคือสิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มีจุดหมายหนึ่งชีวิตหนึ่งความฝันหนึ่งจุดหมายหนึ่งใจฉันไม่คิดละเลยจุดหมาย
ความแข็งแรงและเราจะ
ว่า
อย่างไร มา กระทั่งที่สมบูรณ์
สิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มีไม่เกินใจ
แต่
คงไม่เกิน
ความคิด
ใจ
ชนิด แต่เราก็ได้ยินได้ฟังมาเยอะ
คง ไม่เกิ
แม้ร่างกายของเรานี้ก็
นใจ
จะต้องไปสู่สลาย
คงไม่เกินหนึ่งชีวิต